สวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้มาอยู่กับน้องเมย์นะ อยากให้น้องเมย์อัปเดตโค้งสุดท้ายให้ฟังหน่อย วันนี้เป็นยังไงบ้าง
เอ่อในแต่ละวันก็จะรู้สึกหนักพุงมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ่าเป็นธรรมดา
แล้วก็รู้สึกว่าพุงลงต่ำลงเรื่อยๆทุกวัน
อืมอืมใช่พี่พี่มองออกอยู่
จะถึงวันผ่าไหมเนาะหรือว่าจะออกมาก่อน เพราะว่าท้องลงต่ำทุกวันเลยค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วลองอัปเดตความคืบหน้า วันนี้น้องตัวโตประมาณเท่าไหร่แล้ว ถ้าตามแอปพลิเคชัน
ตอนนี้ก็ถ้าตามแอปอยู่ที่สัปดาห์ที่สามสิบสี่วันที่หก
อืม
ก็คืออีกประมาณแปดวันก็คือเก้าเดือนเต็ม
อ่า วันนี้สามสิบอ๋อพรุ่งนี้ก็สามห้าแล้ว
ใช่
อ๋อ
อีกแปดวันก็คือเก้าเดือนเต็ม
ดีใจจังเลยอ่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะอุ้มมาได้ยาวนานขนาดนี้นะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตอนแรกอะเมย์มีภาวะแท้งคุกคามตอนประมาณเดือนที่สอง
อืม ใช่จำได้
ก็คือมีเลือดออกเนาะประมาณสามรอบนะคะทำให้หมอเนี่ยต้องบอกให้เราเนี่ยนอนส่วนมากก็คือนอนอยู่ประมาณเดือนกว่าพอหลังจากสามเดือนก็ไม่มีเลือดก็เลยค่อนข้างกังวลว่าน้องจะอยู่ถึงไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม ตอนนั้นน่ะคือต้องไปอุดรใน เอฟ ซี เดินทางสองชั่วโมง เป็นครั้งแรกที่มีภาวะอ่าแบบนั้นก็ตื่นตกใจมากเลย ผมว่าบอกว่าผมซีดเลย โอ้โห คือหลายอย่างกำลังใจหลายๆอย่างมันก็แต่พอผ่านมาได้แล้วก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้วเนาะมันคือความเข้าใจ ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ
ก็คือท้องนี้สโลแกนคืออย่าเดินเยอะ
อ่า
ท้องอื่นๆท้องธรรมชาติอาจจะเดินเยอะกันได้แต่ว่าท้องนี้คือคือภาวะหลายอย่างก็เลยทำให้เดินเยอะไม่ค่อยได้
เค ได้ได้ หนึ่งอย่าเดินเยอะมีความพิเศษหลายอย่างพิเศษที่แบบว่าไม่ให้ขยับไม่ให้ทานไม่ให้ขยับไม่ให้ทานอย่างที่แบบว่าทั่วๆไปเขาทานกันเพราะแฝดแล้วไม่พอแฝดแล้วไม่พอก็คือเราเราเราทำทำทำอ่ะเนาะไม่ใช่เด็กธรรมชาติ
ค่ะแต่ก็อีกแปดวันเก้าเดือนแล้ว
อืมเป็นไงตื่นเต้นนอนหลับไหมตอนนี้
อ่าก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
อืม
นอนหลับไหมก็คือตามสภาพคือเพราะว่าช่วงกลางคืนก็ยังต้องเข้าห้องน้ำอยู่บ่อยก็เลยเริ่มชินแล้วเริ่มชินที่จะเข้าห้องน้ำบ่อยตอนดึก
ผมก็เริ่มชินแล้วที่จะตื่นกลางดึกนะ เอฟ ซี <laughs> เพราะว่าเมย์เมย์ตื่นขึ้นมาปุ๊บผมก็ต้องมาดูมาเช็คว่าเอ่อน้องเมย์เขาตื่นเพราะอะไรเรื่องอะไร
แต่คือยังเดินเข้าห้องน้ำได้อยู่นะคะแต่ว่าถ้าถ้าตอนลุกจากเตียงเนี่ยจะลำบากหน่อย
เราก็ตื่น อืมแต่ก็ชินแล้วเนาะ
ก็ชิน
ก็ชินละโอเคนะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจไปอีกอ่า
ยังไม่บอกเพราะเดี๋ยวจะรู้วันผ่านะคะ
อีกนิดหน่อย <laughs> นะฮะโอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี
ค่ะ
วันนี้มีรถเข้ามา ส่งปูนด้วย เทปูนวันนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี เช้านี้มีนัดกับรถเทปูนนะฮะเก้าโมงกว่าๆก็มาส่งแล้วเมื่อกี้มีลุ้นอยู่ว่า จะเข้าได้ไหม แต่สรุปว่าก็เข้าได้นะ เอฟ ซี เข้าได้ ด้านข้าง ใช้เวลาไปประมาณ เกือบ ครึ่งชั่วโมงนะฮะครึ่งชั่วโมง ก็เทด้านข้างไปแล้วส่วนหนึ่งเหลืออีกส่วนหนึ่ง ปูนเราสั่งทั้งหมดแปดคิวนะฮะ เอฟ ซี ปูนสั่งทั้งหมดแปดคิวแต่เข้ามาให้ก่อนก็คืออ่าห้าคิว แล้วก็สามคิวก็จะมาอีกรอบหนึ่งรอให้ไซต์งานของเราพร้อมก่อน พอพร้อมเสร็จอีกสามคิวนะเขาถึงจะมา ก็ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอพี่พี่ทุยนะฮะว่าพร้อมไหมถ้าพร้อมเขาก็จะเข้ามาเลย เริ่มงานก็เริ่มจากด้านข้างของบ้านฮะซึ่ง เอฟ ซี อ่าบางท่านเป็น เอฟ ซี จริงๆแล้วฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมอธิบายบางทีมันก็คลุมเครืออาจจะเข้าใจว่าตรงจุดเนี้ยคือหน้าบ้านแต่ไม่ใช่หน้าบ้านฮะเป็นข้างบ้าน ตรงจุดแรกที่เทพื้นก็คือ เป็นจุดของห้องน้ำนะฮะเริ่มจากจุดของห้องน้ำก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นไป ด้านบนนะฮะ ทีมงานพี่ทุย ทำงานแบบเนิบๆนะ เอฟ ซี เนิบๆนี่ไม่ใช่ว่า สบายๆนะฮะเอา นี่น้องชีต้าก็มานอนขออนุญาตพากนะฮะ เอฟ ซี เพราะว่าเสียงของ เครื่องจักรรถยนต์เนี่ยมันจะดัง แล้วถ้าบรรยายตรงนั้นเนี่ยบางที เสียงมันไม่ค่อยเข้า รถเทปูนเขาก็จะค่อยๆเท ไปเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี เทตั้งแต่ข้างล่างแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆช้าๆใช้เวลาไปทั้งหมดแค่ ยี่สิบนาทีเองนะครับ ใช้ปูนห้าคิวใช้เวลายี่สิบนาทีกว่าๆในการเท ทีมนี้เขาก็ทำงานแบบสบายๆนะ เอฟ ซี เห็นไหมครับค่อยๆกวาดค่อยๆกวาดไม่แบบว่า ไม่ต้องใช้แรงอะไรมากนะฮะแต่ มันก็ไม่ใช่ว่างานง่ายๆมันต้องมีการเตรียมพร้อมมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นระดับของพื้นที่เราต้องรู้แล้วว่าระดับไหน แล้วก็วางแท่งเหล็กที่อยู่ข้างๆซ้าย เอฟ ซี เห็นไหมครับแท่งเหล็กตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแท่งเหล็กก็คือระดับของพื้น เพิ่นวางไว้แล้วเรียบร้อย แล้วก็โครงเหล็กที่ต้องเอาอะไรมาลองให้มันขึ้น สูงจากพื้นดินด้วย ถ้า ระหว่างที่เทเนี่ยแกก็จะดึงดึงขึ้นไปด้วยให้เหล็กขึ้นไปอยู่ข้างบน ถ้าเหล็กมันอยู่ข้างล่างตาข่ายอยู่ข้างล่างเนี่ย ก็อาจจะทำให้ ตัวพื้นเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรง ทีมนี้เขาเหมือนเอ่อเข้าขากันดีนะ เอฟ ซี เอ่อมีพี่สงเนี่ยตัวเล็กๆแต่ว่าแกคล่องแคล่วนะฮะพี่สงเนี่ยคล่องแคล่ว ส่วนพี่เบียร์แกก็แข็งแรง แข็งแรงนะใช้แรง แล้วก็ส่วนพี่ทุยก็ดูแลทำงานในส่วนของเรื่องละเอียดต่างๆเรื่องฉาบ เรื่องปู เรื่องอะไรพวกเนี้ย ส่วน เพื่อนๆก็ค่อยเสริมแรงกันไป เนี่ยฮะแกก็จะทำเนิบๆนะฮะทำนี่ไม่ใช่ว่าทำไปแบบสเปะสปะนะ เอฟ ซี คือด้านข้างเนี่ยจะมีเส้นสีแดงๆ บอกระดับของ ของพื้นอยู่เขาก็จะวางไปตามนั้นเพราะว่าพื้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมา ปูกระเบื้องอีก ถ้าถ้าไม่ได้ระดับเดี๋ยวงานเข้านะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวงานเข้าอีก งานเข้าก็จะเข้าไปอีกงานทำให้ช่างทำงานลำบากก็คือช่างก็คือทีมนี้แหละ พี่โดมก็มาช่วงหลังๆนี่ก็โอเคนะฮะมาเสื้อเขียวนะฮะพี่โดมเข้ามาก็มาช่วยงานได้ ได้เยอะ เพราะว่าบางทีแกแบ่งงานกันทำงานเหล็กสองคนงานปูนสองคนซึ่งบางทีเมื่อก่อนเนี่ย พอแบ่งกันทีมสองคนปุ๊บอีกหนึ่งคนน่ะบางทีทำงานลำบาก แกก็จะมีพี่โดมมาช่วยหลังๆโอ้ตอนนี้แกทำบ้านผมไปประมาณ ห้าหลังแล้วนะฮะ เอฟ ซี ตั้งแต่อยู่จำปาดงมาห้าหลังแล้ว เคลียร์เรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็มีทั้งบ้าน ออฟฟิศป้าแตนนะฮะแล้วก็บ้าน อิฐดินประสานหลัง ที่ผมนอน แล้วก็มาบ้านสวนผัก บ้านสวนผักแล้วก็มาบ้านน็อกดาวน์ มาบ้านหลังนี้แล้วก็งาน ฐานพระ แล้วก็มาบ้านแม่โอ้หลายงานมากเลยทีมพี่ทุยทำตั้งแต่เริ่มต้น ก็ดูแลกันไปนะ เอฟ ซี มีงานก็ เอ่อเรียกใช้แกนั่นแหละ หลายๆอย่าง คือเราก็มั่นใจได้ว่าเราปล่อยได้อันนี้คือมาด้านหน้าละ พอเทด้านข้างเสร็จก็มาเท ชานระเบียงด้านหน้าตรงส่วนที่เป็นบันไดอันนี้คือด้านหน้าจริงๆนะ เอฟ ซี อันนี้คือเป็นด้านหน้าจริงๆก็เทไปอย่างหนานะฮะ หนากว่าแผ่นปูน แผ่นปูนนี่ถ้าเราวางแล้วมันก็จะไม่สุดใช่ไหม เอฟ ซี อันนี้คือหนากว่าแผ่นปูน ก็ถือว่ากะปูนได้พอดีนะฮะ กะปูนได้พอดีห้าคิว ก็ ส่วนนี้ก็คือได้ด้วย แล้วก็เหลืออีกสามคิวก็อีกอีกส่วนหนึ่งด้านข้าง คิดว่า ประมาณสักช่วงเที่ยงๆก็น่าจะ เทพื้นเสร็จ พอเทพื้นเสร็จแล้วตอนช่วงบ่ายๆเย็นๆก็น่าจะปาดปูนบ่ายสองบ่ายสองก็รอให้แห้งแล้วก็ปาดปูน ก็พอดีนะ เอฟ ซี อ่าเย็นๆก็เก็บของแล้วพรุ่งนี้ก็กลับบ้าน ก็เดินทางกลับบ้านไป ออกพรรษานะ เอฟ ซี ออกพรรษาเป็นช่วงที่ครอบครัวบางหลายๆคนเขาก็กลับบ้านกันไปเกี่ยวข้าว เนี่ยฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ เอฟ ซี งานก็ ไปได้ด้วยดี เดี๋ยวพอ ปาดปูนเสร็จอะไรเสร็จ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบนึง อันนี้รถคันแรกเข้ามาก็จะประมาณนี้ คันที่สองก็น่าจะประมาณเดียวกันก็คือมามาเทปูนประมาณนี้ พ่อก็มาคุมงานนะฮะ มาคุมงานมาดู อันนี้เขา คือเทเสร็จแล้ว เขาก็จะล้างตลอดทุกครั้งนะฮะ เพราะถ้าไม่ล้างเนี่ย ปูนมันจะแข็ง พอปูนแข็งแล้วเนี่ย เอ่อมันจะล้างออกยาก มันจะติดวัสดุ อันนี้ก็เป็นตัวเก็บงานตอนท้ายนะฮะ พอเทเสร็จปาดเสร็จโดยคร่าวๆเสร็จแล้วก็มาปาดละเอียดอีกรอบนึง แต่เดี๋ยวต้องมาขัดมันอีกรอบนะ เอฟ ซี ไม่ใช่ขัดมันสิ ขัดหยาบ ให้ เอ่อเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับในการปูกระเบื้อง เมื่อกี้ใช้เวลาในการเท แล้วก็เกลี่ยไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะ เกือบครึ่งชั่วโมง หมด ปูนไปประมาณห้าคิว อันนี้ล็อตแรกนะฮะล็อตแรก ก็ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นละ ดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นละ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะฮะ ไม่เหมือนเดิม ด้านข้างก็สวยงามขึ้น นี่พ่อก็มาดูงานนะครับ เอฟ ซี พ่อก็มาดูงาน นั่งรอเลย รอจ่ายตังค์ <laughs> รอจ่ายตังค์
ก็ดี เพราะว่าเร็ว
เร็วไหม
แป๊บเดียว ไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็เดี๋ยวตอนเย็นก็จะแข็งแล้วปาด
ด้านนู้นน่าจะอีกแค่สิบนาทีก็น่าจะเสร็จ
อืมในก็เดียวเนี่ยก่อนเที่ยง
ใช่
เดี๋ยวนี้ก็เก้าสิบโมงเก้าโมงกว่าสิบโมงแล้ว
ไม่แน่บ่ายโมงช่างอาจจะไปพักผ่อน โอเคนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ พร้อมสำหรับคิว รถที่สองนะฮะรถคันแรกนี้ก็ห้าคิว คันที่สองก็สามคิวครึ่ง ตอนนี้ ทีมก็ ปาดหน้าปูน เรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงบ่ายๆ ก็น่าจะแห้งนะฮะคิดว่าวันนี้เนี่ยไม่แน่ว่า หลังจากที่ปาดแล้วเนี่ยอาจจะมีการไปพักผ่อนกัน นะฮะเพราะว่า พรุ่งนี้จะเดินทาง กลับบ้านนะเดินทางกลับบ้าน วันนี้ปาดปูนแล้วก็รอให้แห้งสัก วันหนึ่งกลับบ้านสักวันสองวันนะฮะ ประมาณนั้น ต่างคนก็ต่างตารอนะดูท่าทางอยากจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ อันนี้ก็ปาดแล้วเรียบร้อยนะ เอฟ ซี